สำหรับการทำใบขับขี่สาธารณะนะคะ ปัจจุบันเราสามารถที่จะเข้าไปอบรมผ่านระบบอบรมออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกที่เรียกว่า dlt e-learning ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำใหม่หรือการขอรับนะคะ ใบขับขี่สาธารณะ หรือว่าเป็นการต่ออายุใบขับขี่สาธารณะนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปนั่งอบรมที่ขนส่ง เราสามารถอบรมแบบออนไลน์ได้เลยค่ะแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะคือผู้เข้าอบรมในการทำใบอนุญาตขับรถสาธารณะแยกเป็นประเภททำใหม่ การทำใหม่คือไม่เคยมีใบขับขี่สาธารณะมาก่อนนะคะ เราจะเข้าหัวข้ออบรมที่ขึ้นว่าขอรับหรือทำใหม่ ส่วนท่านใดที่มีใบขับขี่สาธารณะแล้วนะคะ แล้วต้องการจะต่ออายุนะคะ ท่านจะต้องเข้าไปอบรมในหัวข้อที่เป็นการต่ออายุค่ะ ซึ่งในหัวข้ออบรมจะไม่เหมือนกันค่ะ ระวังให้ดีนะคะการอบรมใบขับขี่สาธารณะถ้าเข้าผิดหัวข้อแล้วไปที่ขนส่ง เขาจะให้เรากลับบ้านเพื่อมาอบรมใหม่เสียเวลาเปล่าๆค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะว่าในหัวข้อการอบรมทำใหม่ต้องเข้าตรงไหน แล้วก็อบรมแบบต่ออายุใบขับขี่สาธารณะต้องเข้าตรงไหนตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ
เราจะเข้าสู่หน้าอบรมใบขับขี่ออนไลน์ โดยการที่เราจะเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพิมพ์คำว่าอบรมใบขับขี่ออนไลน์ เขาจะขึ้นเว็บไซต์ค่ะของกรมการขนส่งทางบกขึ้นว่า dlt e learning คลิกเข้าไปเราจะเจอหน้าแบบนี้ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งค่ะแล้วเราจะกดเข้าสู่ระบบค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ใช้งานครั้งแรกต้องไปกดที่ลงทะเบียนใหม่ก่อนถึงจะเข้าสู่ระบบได้ค่ะ พอเราเข้าสู่ระบบแล้วเราจะเจอหน้าตาที่เป็นสีม่วงกับสีเหลือง สีม่วงเนี้ยจะใช้สำหรับการอบรมต่ออายุ หมายความว่าต้องเคยมีใบขับขี่สาธารณะมาก่อน แล้วจะหมดอายุเลยมาต่อ ส่วนคนใหม่เลยนะคะที่จะทำใบขับขี่สาธารณะครั้งแรกจะต้องเข้าตรงสีเหลืองค่ะ เรากดที่สมัครอบรม ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนว่าเราจะกดเข้าไปผิดหรือไปถูก ถ้าเราเลือกหัวข้อผิดนะคะ ก็จะทำให้การอบรมของเราผิดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะว่าถ้าเราเข้าสมัครอบรมแต่ละอันหน้าตาข้างในจะเป็นอย่างไร เรามาดูคนที่ทำใบขับขี่สาธารณะใหม่ก่อนนะคะ ที่เป็นรูปสีเหลืองค่ะ กดสมัครเข้าอบรมไปแล้วนะคะระบบจะให้เราใส่ค่ะว่าเดิมเรามีใบอนุญาตแบบไหน เช่นมีใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล หรือมีใบอนุญาตขับรถเป็นแบบทุกประเภท ยกตัวอย่างนะคะ อย่างส้มมีใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ส้มก็จะเลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลที่เป็นแถบด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกประเภทรถค่ะ แล้วก็จะให้เราใส่รายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในใบขับขี่ของเรานะคะ ที่เป็นวันหมดอายุเท่าไหร่ เป็นใบขับขี่ฉบับที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่แล้วก็กดยืนยันการสมัครค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีรายวิชาที่เราต้องอบรมขึ้นมานะคะ กฎหมายระเบียบและประกาศของราชการเกี่ยวกับการขับรถสาธารณะนะคะ หก หัวข้อ สถานที่เที่ยวเส้นทางการเดินรถและสถานที่สำคัญในจังหวัด สอง หัวข้อ ภาษาอังกฤษสำหรับผู้ขับรถสาธารณะ ห้า หัวข้อ และการให้บริการผู้โดยสารอีก สี่ หัวข้อ หลังจากอบรมครบถึงจะขึ้นหลักฐานการอบรมค่ะ แต่ถ้าเรานะคะเข้าไปที่การอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ ก็จะปรากฏว่าจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเรามาเลือกใบอนุญาตขับรถสาธารณะสำหรับคนที่มีแล้วแล้วต่ออายุก็ต้องไปสมัครอบรมตรงนี้ค่ะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันเลย หัวข้อการอบรมนะคะก็จะไม่เหมือนกันสำหรับการต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ ซึ่งก็มีหลายท่านนะคะที่กดอบรมเข้าไปแล้วแล้วมาดูทีหลังนะคะว่าอบรมผิด ถ้าเรายังรู้อยู่ก่อนที่เราจะไปขนส่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราอาจจะเสียเวลานะคะมานั่งดูคลิปนะคะตอบคำถามอบรมใหม่ แต่ถ้าเราไปขนส่งแล้วนะคะ ปรากฏว่าหลักฐานการอบรมของเราผิดประเภท เขาจะให้เรากลับบ้านแล้วก็มานั่งอบรมใหม่เท่ากับว่าเสียเวลาเสียวันต่างๆที่เราจองไปด้วย รวมทั้งใน dlt Smart Queue นะคะ การจองคิวในหัวข้อขอรับใบอนุญาตขับรถสาธารณะหรือต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะก็จะเป็นคนละหัวข้อกันต้องระวังและสังเกตให้ดีค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ส้มนำมาฝากค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ท่านใดอบรมไปแล้วก็กลับไปดูหลักฐานการอบรมของตัวเองซิว่าเราอบรมถูกหัวข้อไหมสมัครถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าคลิปนี้ดีถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ